สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube ของวอลเลย์บอลนะครับวันนี้เราเจอกันนะครับในช่วงสายนะครับของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับก็มาตามนัดครับวันนี้ครับ หลังจากที่ทาง Grandsport เนี่ยเขาก็ประกาศเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบสองเนี่ยจะมีการ โปรโมทนะครับชุดแข่งขันนะครับของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับพร้อมกับคอนเซปต์นะฮะก็ในช่วงสายเนี่ยจริงๆไม่ใช่สายเราก็ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะสักเก้าโมงนะครับของวันที่ ยี่สิบสองเนี่ยก็ได้มีการปล่อยภาพออกมานะครับรวมทั้งคลิปวิดีโอด้วยนะครับทางแฟนเพจของ Grandsport หนึ่งเก้าหกหนึ่งนะครับปีนี้เขาใช้คอนเซปต์หรือว่าแคมเปญว่า Unstoppable Fish นะครับนั่นหมายความว่า ศรัทธาที่ไม่หยุดยั้งนะครับซึ่งก็ มันจะพูดยังไงดีถ้าถ้าในความเข้าใจของผมนะก็คือศรัทธาของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยมันก็ ไม่เคยที่จะต้องเอ่อมาลายหายไปนะครับแล้วมันก็ไม่เคยหยุดนะครับปีปีนี้เนี่ยได้ทางโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรนะกลับมาทำทีมเนี่ยมันยิ่งทำให้ศรัทธาของแฟนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะผลงานไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็อาจจะมีบางกลุ่มที่ต่อว่าต่อขานกันมาแต่ว่า ด้วยความที่เราเองเนี่ยก็ตามเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันมายาวนานนะครับศรัทธาไม่ว่าจะมีบางครั้งที่อาจจะผลงานไม่ถูกตาต้องใจบ้างแต่ยังไงศรัทธามันก็ยังอยู่ตลอดนะครับทีนี้มาดูที่เรื่องของเสื้อนะครับเสื้อแข่งขันที่ออกมานะครับปีนี้เนี่ยอู๋ออกมานี่ เรียกได้ว่าสี่สีเลยนะปกติจริงๆผมว่าแค่สักสามสีสามแบบเนี่ยก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วแต่ปีนี้เนี่ยก็โอเคแหละเข้าใจได้ว่าทั้งเอามาใส่ทำการแข่งขันแล้วก็เอามาประชาสัมพันธ์เอามาจำหน่ายให้กับแฟนๆกีฬาด้วยนะครับเอาเท่าที่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชมครับอาจจะไม่ได้เอารูปมาเยอะมากนะใครอยากดูรูปแบบฉบับเต็มๆดูนางแบบที่เป็นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยมา ประชาสัมพันธ์มาถ่ายแบบท่าสวยๆเยอะแยะมากมายก็ไปดูในแฟนเพจของ Grandsport หนึ่งเก้าหกหนึ่งนะครับก็สีสีเนี่ยนะครับ ผมเห็น สีหลักที่น่าจะใช้เนี่ยจริงๆช่วงหลังเนี่ยทั้งฟุตบอลแล้วก็วอลเลย์บอลหญิงเนี่ยจะใช้สีหลักสีเดียวกันนะครับในในการเป็นเขาเรียกว่า first kit อะนะเออหรือว่าใครจะเรียกเจอร์ซี่อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมว่าสีแรกเนี่ยคือสีน้ำเงินนั่นแหละที่ที่จะเป็นสีหลักของเราถ้าถ้าเราได้มีโอกาสเลือกนะครับก็ถือว่าโอเคนะจริงๆ Grandsport เขาก็ออกแบบในลักษณะที่ผมว่ามันก็ เป็น pattern ของเขาอ่ะในในแต่ละปีอ่ะนะครับแต่ปีนี้ก็เรียกได้ว่ามันก็น่าน่าสนใจมากขึ้นจากการที่ ดูแล้วแฟนๆวอลเลย์บอลให้ความสนใจนั่นแหละนะครับตามมาก็จะมีในส่วนของสีแดงอ่ะนะครับสีแดงนี่ก็ดูไปนะครับสีแดงก็ ก็ ปีนี้เป็นคอวีนะคุณผู้ชมนะเออน้องๆหลายคนเนี่ยก็ก็ก็ชื่นชอบจากตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ต่อจากสีแดงแล้วก็จะมีในส่วนของ สีดำนะคุณผู้ชมนะสีดำนี่ก็เป็นสีที่ค่อนข้างแปลกตาเหมือนกันนะก็ก็ก็อาจจะเคยใช้มาแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่บ่อยที่ที่ที่เขาจะออกแบบให้ให้สาวไทยในใช้ในส่วนของสีดำนะครับผมอาจจะให้รายละเอียดเรื่องของเสื้อไม่ได้มากนะก็ถือว่าเอาภาพมาให้ดูเฉยๆแล้วกันนะครับก็ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ไม่ใช่นักรีวิวเสื้อด้วยก็บอกได้แค่ว่าสีอะไรนะครับสีสุดท้ายก็คือสีขาวนะครับสีขาวก็เป็นสีที่เราเคยใช้ใส่แข่งมาแล้วนะครับแต่ปีนี้เนี่ยก็มีลวดลายที่มันก็เพิ่มความน่าสนใจขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวดูว่าในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกเนี่ยนะครับทั้งสี่สนามเอ่อทั้งสามสนามสิบสองแมตช์นะครับแล้วก็ในรายการที่เหลือไปตลอดทั้งปีเนี่ยเราจะได้ใส่ครบทุกสีไหมนะครับแต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่ายังไงก็ได้ใส่ครบทุกสีแน่นอนเพราะไหนๆก็ออกแบบมาแล้วนะครับทีนี้นะครับราคา ราคานะครับโอ้นอกจากว่าจะเป็นเสื้อที่นักกีฬาใช้แข่งแล้วเนี่ยนะครับ เป็นเสื้อที่มีจำหน่ายด้วยนะครับโอ้นะผมอ่านให้ฟังกันแล้วกันนะครับเอ่อ ดีไซน์ทันสมัยพร้อมใส่เชียร์ทุกแมตช์ด้วยทรงที่เข้ารูปคอวีแขนสั้นเสริมผ้าตะข่ายด้านข้างเพิ่มความโปร่งสบายโลโก้ Grandsport อกขวานะครับธงชาติไทยเป็น ทรี ดี glitter อกซ้ายคมชัดเงางามมีผิวสัมผัสที่สวยงามและทนทานเสื้อผ้าไมโครรีไซเคิลผลิตจากเส้นใยขวดพลาสติกรีไซเคิลเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับก็มีสีสีให้เลือกอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวละนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีไซส์ S ถึง สอง เอ็กซ์ แอล เออ S ถึง สอง เอ็กซ์ แอล นะครับก็ไปเลือกซื้อกันได้นะคนคนตัวใหญ่นี่ก็อาจจะเรียกได้ว่า หาไซส์ยากนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวรอดูถ้าความความต้องการมันเยอะเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยว Grandsport เขาก็ผลิตออกมานะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังจะมี มีโปรด้วยนะเออเอาผมประชาสัมพันธ์ให้เขาไปเลยแล้วกันไหนๆก็เอารูปเอาคลิปเขามาใช้แล้ว Grandsport เนี่ยเขาบอกว่าซื้อเสื้อสามตัวนะครับเอ่อแถม แถมกล่องจุ่มน้องหมีซีน้องหมีซีเซิร์ฟหนึ่งจุ่มมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบบาทอ่ะก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันก็ตามรูปนี้เลยนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้าไปที่แฟนเพจ Grandsport นี่แหละนะครับเชื่อว่าวันนี้ออเดอร์น่าจะเยอะนะครับหรือว่าโทรไปหาเขาก็ได้นะครับก็ศูนย์ แปด สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า หก หนึ่งเออเบอร์เขาก็ต้องเป็นปีที่เขาก่อตั้งบริษัทนะครับติดต่อที่แฟนเพจง่ายสุดผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็มีวางขายตามห้างสรรพสินค้านะครับอ่ะสุดท้ายก่อนจะลากันไปในคลิปนี้นะครับไปดูคลิปที่ทาง Grandsport เขาปล่อยออกมาในเรื่องของความรู้สึกของน้องๆนักกีฬานะครับแล้วก็โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรรวมถึงคุณทิติพฤกษอุ่ม
เป็นความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้ กลับมาได้รับใช้ชาติในส่วนของ
นะครับ ผู้บริหารของแกรนด์สปอร์ตแล้วก็มีเซเลบริตี้ที่มาแสดงความคิดเห็นเรื่องเสื้อแล้วก็
การทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ
เป้าหมายนะครับของทีมสาวไทยในปีนี้รวมทั้งการกลับมาของโค้ชอ๊อตที่ทำให้น้องๆได้มีโอกาสร่วมงานกันจะรู้สึกยังไงบ้างไปดูคลิปนี้กันแล้วเราจะลากันไปในคลิปนี้เลยสวัสดีครับ
ซ้อมกับอาจารย์ออสเป็นอะไรที่หนักมากๆพูดเลยว่าหนักมากๆชี้แนะทุกอย่างนู่นดีนู่นไม่ดี แล้วอยู่กับเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะเตยรู้สึกว่าเตยมีสมาธิกับตัวเองมากขึ้นเหมือนเขาจะคอยให้เราโฟกัสกับตัวเองมากยิ่งขึ้น
ในส่วนของการฝึกซ้อมในรอบสี่ปีเนี่ยนะครับทุกคนจำเป็นที่จะต้องพัฒนาคุณภาพทั้งสี่ด้านคือทั้งร่างกาย เราต้องมีร่างกายที่อยู่ในระดับที่ดีมากๆ ซึ่งก็คงจะต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนักในทุกๆด้าน ความแข็งแรง ความเร็ว พละกำลัง ความทนทาน ในส่วนที่สองคือคุณภาพทางจิตใจนะนักกีฬาทุกคนก็ต้องฝึกฝนอย่างเข้มข้น มีความสามารถในการจัดการกับความเครียด ความกดดัน ความวิตกกังวลได้ ส่วนที่สามก็คือคุณภาพทางด้านเทคนิค ซึ่งทุกคนก็จำเป็นที่จะต้องฝึกซ้อมเทคนิคต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวอลเลย์บอล ในส่วนที่สี่ก็คือคุณภาพทางด้านแท็กติก การที่จะเอาชนะคู่แข่งขัน จะทำยังไงเล่นยังไงไม่ให้แพ้คู่แข่งขัน เล่นยังไงจะเอาชนะคู่แข่งขัน การเล่นระบบเป็นทีมทีมเวิร์กทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นอย่างหนัก
โค้ชอ๊อตเขาก็แบบ มีความตั้งใจที่จะไปใช้ชีวิตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอการกลับมาครั้งเนี้ยมันเหมือนแบบเซอร์ไพรส์กับทุกคนมาก ทั้งตัวนักกีฬาเองแล้วก็ตัวแฟนๆเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสได้ฝึกซ้อมกับอาจารย์ออสแล้วก็มีโอกาสเป็นหนึ่งใน สามสิบ คนที่มีโอกาสติดเข้าไปเก็บตัวฝึกซ้อมและได้พัฒนาตัวเอง
เคยได้ซ้อมกับอาจารย์ออสตั้งแต่สมัยตอนเราเป็นเด็กค่ะ ก็เชื่อว่าอาจารย์ออสจะกลับเข้ามา พัฒนาเราให้ มีศักยภาพมากขึ้น แล้วก็มาฟื้นฟูทีมเราจากที่แข็งแกร่งอยู่แล้วให้แข็งแกร่งกว่าเดิมค่ะ
คำว่าศรัทธาเนี่ยจริงๆ ถ้าจะมองมันก็จะเหมือนเป็นนามธรรมนะอาจจะจับต้องไม่ได้เพราะนั้นแต่สิ่งที่ที่เราสามารถทำให้พวกเราทุกคนมาหลอมรวมกันได้เนี่ยก็เลยต้องหาสัญลักษณ์เราสามารถสัมผัสได้คือเอาเรื่องของควัน ก็เลยคิดว่าเอาเอาตัวควันตัวนี้มาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเราได้มองเห็นได้สัมผัสลวดลายเนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกคือเราเรื่องของควันเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ต้องมีการจัดวางว่าให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ดูแล้วเหมาะสม ไม่ได้ดูเยอะเกินไป ไม่ได้ดูน้อยเกินไปนะครับส่วนเรื่องสีเนี่ยปกติเราจะมีสี่สีประจำซึ่งเป็นสี่สีที่แฟนคลับชอบมากก็คือน้ำเงินแดงขาวแล้วก็สีดำ
ชุดที่ใส่นะคะในตามคอนเซปต์เลยค่ะ ในเรื่องของความศรัทธาแล้วก็ความเชื่อมั่นนะคะ ก็ใส่แล้วรู้สึกมีพลังที่จะต่อสู้ในการเล่นกีฬาค่ะเอ่อส่วนตัวบีมนะคะ ชอบตรงคอคอเสื้อค่ะ ที่มันเป็นคอวีแล้วก็เอ่อมันจะมี detail ตรงปกทำให้เราดูมีสง่าราศีขึ้นค่ะ
ชอบหลักๆก็น่าจะเป็นสีนี้สีนี้สีที่ใส่มาใช่ใช่สีสีใส่มาเลยส่วนนี้ใช่มันแบบมันมี พลังงานคอยที่จะหมุนในรอบตัวของเราเพื่อที่เราจะส่งความศรัทธาทุกอย่างกระจายความศรัทธาไปให้ คนรอบข้างอะไรเงี้ยเตยจะรู้สึกว่ามันมันดีมากๆเลยค่ะ
พอมันมีลวดลายด้านข้างเงี้ยมันก็ใส่แล้วมันก็จะช่วยเรื่องหุ่นของเราแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทะมัดทะแมงมากขึ้นค่ะ
ตอนแรกเห็นด้านนี้ฝั่งนี้เนาะฝั่งด้านควันเหรอ เราก็โอ้สวยสวยมากค่ะ ก็เป็นอย่างที่ตรงคอนเซปต์เนาะก็ความเชื่อมั่นความศรัทธาในวอลเลย์บอลนะคะ
ก็หนูก็ชอบลายที่เพิ่มมาใหม่นะคะ ก็มันเป็นลายของควันที่มันทำให้เรามีอิสระสำหรับหนูหนูชอบสีที่หนูใส่อยู่ค่ะ มันใส่แล้วมันดูทำให้เราดูสว่างขึ้นค่ะ
ในปีนี้ก็คือในการแข่งขัน วี เอ็น แอล แล้วก็ชิงแชมป์โลกค่ะบีมก็จะพยายามทำหน้าที่ของบีมให้เต็มที่ค่ะแล้วก็ทำผลงานให้ดีที่สุดค่ะ
ปีนี้เราอยากจะชนะสนามละสองทีมขึ้นไป ใน วี เอ็น แอล ปีนี้นะคะแต่ถ้ามากกว่านั้นก็คือเหมือนมันเป็นกำไรของเราและเชื่อว่าทุกคนจะทำมันออกมาได้ดีมากๆค่ะ
ปีนี้นะคะ แมตช์แข่งของเราเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ เราก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วก็ฝึกซ้อมให้หนักค่ะเพื่อรับมือกับทุกๆอุปสรรคที่จะเข้ามาหาเรา
วี เอ็น แอล ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะคะก็ต้นเดือนหน้าถึงแม้พวกเราจะมีอุปสรรคทางด้านร่างกายนะคะก็ส่วนสูงเนาะก็เชื่อว่าพวกเรามดคันไฟใจเกินร้อยอยู่แล้วค่ะ
ถ้าเห็นน้องๆนักกีฬาทุกคนมีความตั้งใจที่จะพัฒนาฝึกซ้อมแล้วก็ไปแข่งขันเนี่ยผลแพ้ชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องสุดท้ายอันนี้คือสิ่งที่ Grandsport อยากสนับสนุนเป็นอย่างมากครับ
ก็เชื่อว่า ความมุ่งมั่นความตั้งใจและความทุ่มเทของทุกคนเนี่ยจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตครับ
เนี่ยวันนี้ก็ต้องขอบคุณ Grandsport ก่อนเลยที่ทำให้มาร่วมงานกับน้องๆอ่ะรู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกโชคดีที่สุดเลยอันเนี้ยพี่โจดี้แบบนั่งนึกตัวเองนั่งถามตัวเองว่านี่เราจะต้องโชคดีแค่ไหนถึงได้มายืนตรงนี้มาเป็นตัวแทนเชียร์แทนแฟนๆคนไทยทั้งประเทศอย่างเงี้ยครับ
เราอยู่ในจุดที่บางทีกลายเป็นเพื่อนกลายเป็นพี่เป็นน้องกันในเรื่องส่วนตัวอะไรหลายๆอย่างเงี้ยเราก็เห็นถึงความพยายามความตั้งใจเราก็จะเห็นว่าแบบว่าเฮ้ยเขาผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแล้ววอลเลย์บอลมันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยมาถึงแล้วจับบอลแล้วว่าเอ้ยซ้อมแข่งอะไรอย่างเงี้ยมันมันกลายเป็นเหมือนแบบอีกหนึ่ง part ชีวิตของเขาไปแล้วแล้วก็คนอาจจะมองว่าโอ๊ยก็เป็นนักกีฬา ชีวิตวัยรุ่นทุกอย่างที่มันหายไปมาเสียสละเพื่อที่อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปเราไม่เคยไม่สนุกเลยทุกครั้งที่เราเชียร์มันไม่ใช่แค่สนุกอะมันแทบเป็นบ้า <laughs> เออมันมันไม่เคยสัมผัสแบบการเชียร์กีฬาที่แบบว่าเฮ้ยมันสะใจแล้วมันสนุกอย่างนี้มาก่อน
ฝากติดตามชมและเชียร์และเป็นกำลังใจให้เราในทุกๆอีเวนต์ทุกแมตช์นักกีฬาของเราทุกคนเต็มที่นะโค้ชทุกคนเต็มที่ผู้บริหารสมาคมของเราทุกคนเต็มที่กับทีมชาติไทยครับ
ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะในทุกๆการแข่งขันเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้เชียร์และเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานพวกเราไปตลอดเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะอย่าลืมติดตามเชียร์แล้วก็ปีนี้เราก็มีการแข่งขันหลายแมตช์ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ
โดยเชื่อว่าทุกคนก็ศรัทธาในกีฬาวอลเลย์บอลเหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะปีนี้ก็มีแมตช์แข่งเยอะมากๆเลยส่งมาให้กันเยอะเลยค่ะ
ก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะที่ยังศรัทธาและก็ยังไม่ทิ้งพวกเราไปไหนค่ะก็อยากจะให้ support พวกเราต่อไปและก็เดินต่อไปด้วยกันนะคะ
รักอะรักอยู่แล้วเชียร์เชียร์อยู่แล้วแต่พี่โจดี้ฝากถึงแฟนๆทุกคนเนาะเชียร์น้องแบบแบบสร้างสรรค์เนาะก็ฝากกำลังใจให้นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโดยเฉพาะปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า
อยากให้ทุกคนฝากกำลังใจด้วยนะฮะสำหรับใครที่เชียร์อยู่ทางบ้านเราก็จะรู้อยู่ละด้วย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 ว่าอ๋อวอลเลย์บอลเนี่ยเป็นอะไรที่คนต้องดูแน่นอน สิ่งที่น้องๆต้องการก็น่าจะเป็นแรงเชียร์แล้วก็ความรักจากจากจากแฟนวอลเลย์บอลนะ
ก็สี่แมตช์หลักนี้อยากให้พวกเราทุกคนมีแรงศรัทธานะครับแล้วก็ช่วยกันเชียร์พิมพ์คอมเมนต์เข้าไปให้กำลังใจนักกีฬาได้ทุกๆช่องทางเลยครับก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับ
ไทยแลนด์